มาครับ หวัดดีสหายสายเมา <laughs> มาครับนี่เราได้มะม่วงเบามา ตามรอยพี่สายเลี้ยวนะครับผม นี่จะเป็นมะม่วงอ่าพริกเกลือนะตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นรสดีนะครับตัวนี้ นี่ มาลองดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่ากินน้ำล้างคอก่อน มา ขอรสดีก่อน เขาบอกมันเข้ากัน ดูที่ว่าจะเข้ากันไหม อืม เหมือนกินผงมาม่า มีความเค็มๆ นัวๆอืม เอ้ยได้อยู่ เข้าอยู่ อร่อย เอาไหม อืม อืม ง่าย มีความเค็มๆนัวๆ อร่อย แต่ใส่เยอะไปหน่อย มา นี่ พริกเกลือทำเอง ไปลุย อืม อืม เปรี้ยว นี่พริกเกลือเราธรรมดา อืม อร่อย อันนี้ดีกว่า มันมีความเผ็ด ความเค็ม อืม ไป อืม อืม แต่ชอบนะ แต่ว่าอันนี้ดีกว่า อืม อืม เปรี้ยว น้ำม่วงเปรี้ยว ครับมึงมารสดี มารสดีปะทะนี่เนี่ยคำสุดท้าย ฟอบ เลย อืม ความเค็ม ความนัว ความเปรี้ยว ความเผ็ด เยี่ยมมากครบเลย ไป มาไม่ขับ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ตามด้วย สหายสายเมา อืม